Three, two.
สวัสดีพวกเราแก๊งเกลิตี้นะครับ ผมจำ อันนี้ อ๋อแนะนำตัวเองไงเด้
ผมอ๋องครับ
ครับผมกอล์ฟครับ
ลองตัวไว้ให้ดี พวกเราจะไปแกล้งพวกคุณ
ไอ้อ๋องตรงนี้หน้าแม่งตลกว่ะ
ก็มึงให้กูทำอ่ะ
เออเดี๋ยวมึงตัดตรงนี้เลย
ไอ้ดี เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงนี่มันโง่จริงกูบอกให้มึงวิ่งทำไมมึงไม่วิ่ง
ก็กูกลัวมึงไม่ต้องมาพูดเลยโง่
เออช่างมันใจเย็น
ข่าวหน้ามึงพลาดอีกนะมึงโดนกูแน่สัตว์ จนนะ
ๆว่ากูเบื่อว่ะเราไปหาอะไรทำที่มันน่าสนุกกว่านี้ดีกว่าป่ะ
เฮ้ยดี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 
พวกมึงไปหาที่หลบเดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย ไปติ้นดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอพอแล้ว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 
เฮ้ยพอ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 เดี๋ยวแม่งตายเว้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่แม่งไม่ตายหรอก
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยที่มันปากมันซีดวะ เฮ้ยจับดิ เฮ้ย
จ้ามึงรับมันแรงไปเปล่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เฮียแม่งตายแล้ววะ
มึงอย่ามาพูดเล่นไอ้สัตว์
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย มึงเล่นกันแรงไหมปะวะ
ไอ้เฮียเป็นโรคหัวใจเนี่ย
กูไม่เล่น
ไม่รู้เหรอ
อย่าพูดเล่นดิวะ
แล้ว
มันเป็นโรคหัวใจจริงๆดูดิ
เฮ้ยมึงจะไปไหน
กูไม่เอาแล้วกูไม่อยู่แล้ว
มึงอยู่ตรงนี้แหละ พวกมึงจะไม่มีใครไปไหนทั้งนั้นนะเว้ย
ไอ้เฮียแล้วถ้าตำรวจมาเนี่ยมันตายนะเว้ยมึงไม่คิดบ้างเลยวะ
มึงหยุดพูด หุบปากไป
เฮ้ย
มึงจะเงียบได้ยัง
มึงทำอะไรอ่ะกูเพื่อนมึงนะเว้ย
กูต้องสนใจคนอย่างมึงปะ
เชี่ยกูไม่น่าช่วยมาคิดแผนไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
มึงจะทำอะไร
กูโทรหาตำรวจเฮ้ย
มึงจะทำอะไร แม่งใจตายไปได้ก็ดี มึงไปเก็บศพมันดิ
ไม่เอาอ่ะกูไม่กล้า
ไปเร็วๆ
ไม่เอา
เร็ว เอาบี้ไป
มึงจะให้กูทำอะไร
มึงก็หั่นศพมันดิวะ
มึงก็มาทำเองดิ
ไอ้ลูกคนจนมันสั่งกูได้ไง มึงรีบทำเดี๋ยวนี้เลย เป็นไงครับเพื่อนๆ นี่คือแผนการแกล้งไอ้ก๊อฟลูกคนจนนะครับ นี่ผมพาไอ้โอ๊ตเพื่อนผมมาช่วยกันแสดงด้วย เป็นไงเราสองคน ไหนมาบอกความรู้สึกกันหน่อยดิ
สะใจชิบหายเดี๋ยวแกไอ้ลูกเด่นโรงงานแม่งเลย แม่งคนจน
แม่งสะใจอ่ะเออ
<laughs>
แม่งพวกมึงอ่ะกูเปิดห้องให้เว้ยพากูไปแดกเบียร์เลยไอ้สัส
กูพาไปเลี้ยงเองเพื่อน
โอ้ โอ้ยทวงเบียร์เว้ย
ไอ้เหี้ยกล้องกูกล้องกูต้องซื้อใหม่เนี่ยเหี้ยตกโคตรหลายรอบเลย
ไปไปไป
มามา
หิวเบียร์แล้วอ่ะ
เออไปกันเถอะปะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงรีบอัพเลยนะจำกูว่าวิวแม่งกระจายแน่ไอ้สัส
เออ ได้ได้เพื่อน เฮ้ยโอ๊ยเหี้ยเฮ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 ้ย
ฉันไม่ได้อยากเลวไม่อยากทำอย่างนี้